ท่านอยากเอาสีดำไปใส่นะครับ แทนที่สีน้ำตาลนะครับ มันสามารถทำได้ไหมนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาดู PCX นะครับ160นะครับ ตัว ABS นะครับแล้วก็ตัว Combi Brake ก็คือตัวเริ่มต้นนะครับกับตัว ABS นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ความแตกต่างของมันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านนะครับคอมเมนต์ บอกว่าไปซื้อรถมานะครับ ถามนะครับร้านนู้นร้านนี้นะครับ ชิ้นส่วนอะไรเขาบอกว่าใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ รอบๆคันเลยนะครับ ว่ามันสามารถใช้ด้วยกันด้วยได้ไหมนะครับสำหรับ ที่เห็นนะครับ หลายท่านคอมเมนต์มาก็จะมี fairing นะครับ หรือว่า นี่ครับชุดสีดำนะครับ กับสีน้ำตาลนะครับ พอดีนะครับหลายๆท่านอยากเอาสีดำไปใส่นะครับ แทนที่สีน้ำตาลนะครับ มันสามารถทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาต่อเทียบให้ดูนะว่ามันใหญ่กว่ากันไหมนะครับเดี๋ยววันนี้จะบอกให้ฟังนะครับ แล้วก็จะมีตารางการผ่อนนะครับ ตัว ABS นะครับจะมีสีแดงนะครับกับสีดำเนี่ยตัวที่ผมถ่ายอยู่นะครับ ส่วนตัว combi brake นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีสีแดงนะครับ สีเทาแล้วก็สีขาวนะครับ เทาก็จะออกเข้มๆนิดนึงนะครับ ออกไปทางออกเขียวๆนะครับ ก็หลายๆท่านคงเห็นหลายๆคลิปแล้วล่ะเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินดูเลยแล้วกันนะครับว่า ตรงไหนมันแตกต่างกันนะครับ แล้วก็มันใช้ด้วยกันได้ไหมนะครับสำหรับชิ้นส่วนอะไรนะครับ เป็นบางชิ้นนะครับ เผื่อใครอยากเอาไปใส่นะครับ หรือว่าใครเห็นต่างจากที่ผมนะครับ พูดมาไม่หมดนะครับ ลองช่วยคอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว combi brake นะครับ เป็นสีแดงนะดูไฟหน้า ดูนะครับ ความแตกต่างไม่มีเลยนะครับ ไฟหน้าสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ นี่คิ้วบังลมด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามพูดให้จบทีละคันแล้วกันนะครับเพราะว่ามีพี่ๆน้องๆนะครับคอมเมนต์ด่าบ้างชมบ้างนะครับ ติบ้างนะครับ ว่าผมถ่ายมั่วอะไรบ้าง พูดมั่วพูดซั่วอะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะพยายามนะครับ ผมจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ หรือว่าใครเห็นต่างจากนี้ไปก็คอมเมนต์มาด่าก็ได้นะครับ พูดมาได้เลยนะครับ นี่ดูล้อหน้านะครับ เป็นแม็กลายใหม่นะครับ เป็นขอบ 14 เป็นยางมิชลินนะครับ ตัวนี้ ยางหน้าเป็น 110/70 นะครับ ขอบ 14 เป็นยางของมิชลิน ก็ลายแล้วคล้ายๆ PCX ตัว 2018 ถึง 2020 นะครับ คล้ายๆกันนะครับ โช้คหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ ถามว่าใช้ด้วยกันกับ PCX ตัว ABS ได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะว่ามันมี ABS ตัวนู้นนะครับมันต้องยึด ABS ด้วยนะครับ แต่สีเหมือนกันนะครับสีดำ ไฟลิงด้านข้างนะครับ นี่บังลมตัวหน้านะครับสีดำนะครับ ตัวหลังตัวนี้จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกนุ่มนะครับตัวนี้ไม่ใช่เป็นพลาสติกแข็งนะเป็นนุ่มๆนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ทำสีแล้วกันนะครับตัวนี้เพราะว่าถ้าทำสีแล้วมันจะ ไม่ค่อยติดนะครับมันติดอยู่แต่ว่าเวลาลอกมันจะลอกเป็นแผ่นนะครับมันจะดูเก่านะครับ แนะนำอย่าทำเลยนะครับ พื้นวางเท้าก็เป็นสีดำนะครับ นี่ครับว่า PCX นะครับเป็นแบบนูนนะครับเป็นชุบโครเมียม ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ โช้คหลังก็เป็นสีดำนะครับดูท่อนะครับแบบประมาณนี้นะครับ มีหม้อน้ำนะครับเครื่องยนต์เป็น160 ซีซีนะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ4วาล์วนะครับเครื่องยนต์บล็อกใหม่เนาะ ขนาดลูกสูบก็ 55.5 นะครับช่วงชัก60 มิลนะครับ ก็จะมีหม้อพักน้ำอยู่ด้วยนะครับตรงนี้จุดนี้นะครับมีหม้อพักน้ำด้วยนะครับเวลาใช้รถเนาะอยากให้ทุกท่านนะครับเช็ค ดูนิดนึงเนาะว่า น้ำยาหม้อน้ำเรา เหลือไหมนะครับเราสามารถมองตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าเติมเราก็ต้องดึงตัวนี้ออกนะครับ นี่ คร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าดูหลายคลิปแล้วล่ะนะครับขนาดยางหลังนะครับ เบอร์ 130/70 ขอบ 13 นะครับล้อหลังแม็กลายเดียวกันกับล้อหน้าเลยนะครับแต่วงล้อเล็กกว่านะครับขอบ 13 กับขอบ 14 เบาะเป็นสีดำเย็บลายสวยมากนะครับ เนี่ยด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับเป็นระบบ combi brake ระบบ combi brake ก็คือเวลาเรากำเบรกหน้า ทำงานล้อหน้าล้อเดียวนะครับแต่ถ้ากำเบรกหลังนะครับมันจะกระจายแรงเบรกจากหลังนะครับไปด้านหน้าด้วยนะครับ แต่ว่าล้อหน้าไม่หยุดสนิทนะแค่กระจายแรงเบรกนะครับ เนี่ยหม้อกรองแข็งเครื่องครอบสายพานนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ที่พับเท้านะครับสามารถพับเก็บได้นี่ดูตัวรถ นี่เลยนะครับ มาดูหน้าปัดเรือนไม้นะครับ หน้าปัดเรือนไม้แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ต่อแบบให้ดูนะดูคร่าวๆไปก่อนนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝาตัวนี้เป็นสีดำ ฝาครอบเรือนไม้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกล่อง ใส่ ของนะครับก็จะมีที่ชาร์จมือถือให้เราด้วยนะครับเป็นไทซีมาให้นะครับ โอ้ลึกนะครับลึกเลยนี่ผมลองแหย่ลงไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับเวลาปิดเปิดก็แบบนี้นะครับเวลาปิดเวลาเปิดดันเข้าดันออกนะครับ แล้วก็จะมีรีโมทเป็นแบบ smart key มาให้นะครับก็จะมีรีโมท2ปุ่ม แล้วก็จะมีรหัสนะครับแล้วก็ที่เปิดเบาะฉุกเฉินนะครับ นี่แฮนด์ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับ ด้านนี้จะเป็นสวิตช์ idling stop นะครับแล้วก็จะมีไฟฉุกเฉินสตาร์ท ส่วนด้านซ้ายนะครับจะเป็นระบบไฟสูงไฟต่ำนะครับแต่แล้วก็ไฟเลี้ยว นี่มีหลายท่านนะครับ คอมเมนต์บอกว่าเวลา เราขับไปนะครับไฟมันกระพริบไฟเลี้ยวกระพริบสองข้างนะครับตัวนี้นะสวิตช์ตัวนี้นะครับบางทีเราไปโดนมันนะครับมันก็กระพริบสองข้างตลอดนะครับให้เราปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ระบบ combi brake โอเคนะครับตัวนี้เป็น combi brake นะครับมาดูตัว ABS นะครับ ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ฝาครอบจะเป็นสี น้ำตาลนะครับด้านหลังตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะดูตัวนู้นเป็นสีดำ ขนาดยางก็เท่ากันนะครับเบอร์ 110/70 นะครับคอ14เป็นระบบ ABS ดูนะครับปั๊มเบรก ที่ชาร์จเหมือนกันนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับขนาดเท่ากันเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีลูกเล่นเข้ามานิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีที่เปิดเบาะไม่รู้เปิดได้หรือเปล่าตอนนี้โอเคตอนนี้เปิดไม่ได้นะครับ เบาะก็ตัดด้วยน้ำตาลนะครับด้านหลังสีน้ำตาลแบบนี้ นี้นะครับ บอกนิดนึงนะครับใครนะครับอยาก เปลี่ยนหัวเทียนอยากอะไรนี่ครับ ถอดตัวนี้นะครับเป็นกิ๊บสี ดำนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ดึงออกมานะครับจะมีหัวเทียนปลั๊กหัวเทียนอยู่ด้านนี้นะครับ นี่สามารถถอดเปลี่ยนหัวเทียนได้เลยนะครับ โอเคนะครับรูปทรงดีไซน์นะครับขนาดตัวรถเท่ากันนะครับเท่ากันกับตัว combi brake คำถามนะครับที่พี่แล้วกันที่ถามมาว่า fairing นะครับตัวนี้ใช้ด้วยกันได้ไหมนะครับ ใช้ได้นะครับตัวที่มันเป็นสีดำกับสีน้ำตาลนะครับสามารถใช้ด้วยกันได้ทุกชิ้นนะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้เลยนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ซื้อไปใส่ได้เลยนะถ้าใครไม่ชอบนะซื้อไปใส่ได้เลยนะครับ นี่ผมหาราคามาให้ทุกท่านด้วยนะครับใครสนใจเปลี่ยนนะครับราคาตามนี้เลยครับอาจจะมีบวกลดนะครับนิดหน่อยนะครับ จบนะครับเรื่อง fairing 2ตัวนี้นะครับ ก็คือใช้ด้วยกันได้นะครับ ทุกชิ้นที่เป็นสีดำอ่ะดู ส่วนนี้ใช่ไหมพื้นนะครับแล้วก็บังลมแล้วก็เรือนไมล์ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนเป็นสีดำได้นะครับไม่กี่บาทนะผมบอกเลยว่าไม่กี่บาท ถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่อง การถอดนะครับ การงัดนะครับ fairing นะครับเป็นรอยอะไรพวกนี้ครับสามารถใช้ด้วยกันได้ โอเคนะครับจบนะ ถ้าใครเปลี่ยนไป อยากเปลี่ยนก็ไปซื้อมาใส่ได้เลยนะครับดูใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะก็เหมือนกันนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันก็จะเป็น50 กิโลเมตรต่อลิตร ทั้ง2รุ่นเลยนะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน นี่บอกประมาณนี้นะครับก็จะมีสมุดรับประกันนะครับมาให้ นี่แบบนี้ เครื่องยนต์รับประกัน3ปีนะครับหัวฉีดรับประกัน5ปีหรือ 50,000 โล แล้วก็จะมีคู่มือการใช้รถนะครับตัวนี้มาให้เลย แล้วก็จะมีเครื่องมือนะครับอยู่ในถุงครับรถHonda PCX 160นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับมีถุงมาให้แบบนี้สวยๆเลย ดีไซน์ตัวรถนะครับ ย้ำเลยว่าแฟริ่งทุกชิ้นนะครับสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ เพราะว่าขนาดมันเท่ากันทุกอย่างนะครับ ต่างแค่ระบบข้างในนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับใครอยากเปลี่ยนหรือว่าใครอยากเอาไปใส่ก็สามารถใช้ด้วยกันได้เลย นะครับน็อตยึดอะไรทุกอย่างเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ที่คอมเมนต์ถามนะครับ แต่ส่วนอื่นก็ไม่ได้นะพวกล้ออะไรพวกนี้ครับไม่ได้เพราะว่ามีระบบ ABS เข้ามาแค่นั้นเอง ไม่ได้นะครับตัวล้อตัวอะไรพวกนี้ มาดูตารางนิดนึงนะครับเผื่อใครสนใจเนาะ ตัว combi brake นะครับจะมีทั้งหมด3สีแบบนี้ราคา95นี่นะครับ 95,000 บาทส่งอันนี้ดาวร้านนะครับประมาณนี้เลย ที่อื่นอาจจะเป็นราคาอื่นนะครับลองเข้าไปดูก่อนนะเพราะว่าทุกที่จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆเฉยๆนะครับ12งวดส่ง 5,800 นะครับ24งวด 3,300 36งวดก็ 2,500 นะครับประมาณนี้นะครับมาตัว combi brake ตัว combi brake 99นะครับราคา 99นี่นะครับใช้อันนี้ดาวพันล้านนะครับอันบน12งวดก็ 6,200 นะครับ24งวด 3,500 36งวดก็ 2,600 ครับประมาณนี้ไฟแนนซ์ใช้เงิน9บาท ตารางผ่อนประมาณนี้เลยนะครับลอง เอาไปเทียบดูนะครับบางที่อาจจะถูกกว่านี้หรือว่าอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้นะครับใครจะไปรู้เนาะ อันนี้พาทุกท่านมาดู คร่าวๆนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับลองเข้าไปดู มาเดี๋ยวผมเปิดเบาะให้ดูแล้วกันนะครับเผื่อใคร แบตเตอรี่หมดนะครับ แบตเตอรี่หมดนะครับสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ วิธีนะครับวิธีก็ตัวนี้นะครับ ใช้นะครับมือของเรานะครับใช้มือของเรานะครับ ด้านนี้ผมไม่แน่ใจว่าถนัดหรือเปล่าเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับนี่ใช้นิ้วนะครับอย่างนี้เลย ปั๊บอย่างนี้นะครับดึงออกมา แล้วก็จะมีเขาเรียกไม้ติมใช่ไหมที่ให้มากับรถทุกคันนะครับเป็น smart key มาชื่อ smart key นี้ครับ ใช้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปอย่างนี้นะครับ กด แบบนี้เลยนะครับกดแบบนี้เลยนะครับ พอเปิดเบาะออกมาปุ๊บมันก็สามารถเปลี่ยนแบตได้เลยนะครับเวลาเปลี่ยนแบตเนาะเวลาแบตเตอรี่หมดนะครับเนี่ยใช้ตัวเนี้ย เปิดเบาะขึ้นมานะครับแล้วก็งัดลงแค่นั้นเองนะครับเวลาเปิด มันก็จะเปิดเบาะให้เราแล้วนะครับ เราทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแล้วก็หมุนกุญแจอะไรได้ปกตินะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเวลา ฉุกเฉินนะครับทุกท่านไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะเกิดตอนไหนนะครับแต่โอกาสเกิดมันก็มีนะครับถ้าเราใช้ไปสักพักนะครับมันก็มีโอกาสแบตเตอรี่หมดได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ตอบคำถามทุกท่านแล้วกันนะครับ มีหลายคอมเมนต์แหละนะครับว่าใช้ด้วยกันไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยพามาดูนะครับว่าขนาด มันเท่ากันทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวผมใส่ทีหลัง โอเคนะครับ ตอบคำถามทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ให้ข้อมูล ผิดพลาดประการใดก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันแล้วกันนะครับบางทีมันอาจจะ มีประโยชน์นะครับแก่ทุกท่านนะครับหรือผมพูดผิดอะไรนะครับก็คอมเมนต์หรือว่าติ เตือนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม